แต่ช่วยขยับรถหน่อยได้ไหมคะ ฉันจะเอารถเข้า
ฝุ่นจับหนาเตอะแถมยังมีขี้นกอีกต่างหาก ถ้ามาจอดข้างเธอ รถเธอจะเสียราคานะวัน
การมีน้ำใจต่อเพื่อนมนุษย์มันยากนักหรอคะ
บริษัทกระจอกกระจอกอย่างเธออะไม่สมควรได้รับน้ำใจจากพวกฉันหรอก นี่ลูกหมู เธอว่ากำไรตัวละ500,000อะมันน้อยไปไหม หัวหน้าคิดถูกถูก
นั่นน่ะสิ งั้นพวกเราเพิ่มเองไหมกำไรส่วนต่างเราก็ซัมซิ่งลองกัน
หุยแจ๋วอะลูกหมูทำบ่อยปะเนี่ย
มีบ่อย แต่ทุกครั้งที่มีโอกาสเลยแหละ
เหมือนฉันนั่นแหละ
ชิดข้างนี้หน่อยครับ ชิดข้างนี้หน่อย ชิดข้างนี้หน่อยครับ เดินหน้าหน่อยนะครับ ตั้งลำใหม่อีกทีนึง เดินหน้าหน่อยนะครับ ชิดข้างในหน่อยนะครับ
โอ๊ย จะให้ชิดอะไรนักหนาเนี่ย ที่ก็ต้องกว้าง เดี๋ยวรถขูดมาจะทำยังไงล่ะ
นั่นน่ะสิ ลดราคาหลักล้านเลยนะ
ขอโทษนะครับ ต้องจอดให้ชิดกว่านี้นะครับ ไม่นั้นรถอีกคันจะจอดไม่ได้
นายมีปัญหาอะไร
ช่วยขยับรถให้ชิดฝั่งนี้หน่อยได้ไหมครับ เดี๋ยวผมจะโดนผู้จัดการดุ
โดนดุ มันก็เรื่องของนาย ไม่ใช่เรื่องของฉัน ถอยไป
ขอโทษจริงๆนะครับ ถ้าไม่ขยับรถ ผมก็คงให้เข้าไปติดต่อผู้จัดการไม่ได้ครับ เดี๋ยวจะมีปัญหากับบริษัทนู้นเอา
ไม่ขยับ ทำไมฉันต้องขยับ ถ้ารถฉันขูดขึ้นมา นายมีปัญญาใช้เหรอ
อะไรเหรอวัน
ก็รอปภคนนี้นะสิ ไม่ยอมให้ฉันเข้า
ฮะ เป็นแค่รปภมีอำนาจมากขนาดนี้เลยเหรอ นายรู้ไหม พวกฉันมาเสนองานราคาเท่าไหร่
มันจะราคาเท่าไหร่ก็ไม่ได้เกี่ยวกับผมนี่ครับ หน้าที่ของผมก็คือคุณต้องขยับรถให้ผมนะครับ
อะไรกัน ฉันมาขายงานราคา4-5 ล้าน ต้องมาเสียเวลากับรปภอย่างเธอเลยเนี่ย
วอนซะแล้ววอนตกงานซะแล้ว
เอ๊ะ ทำไมมาจอดแบบนี้ล่ะ แล้วเราจะจอดยังไงเนี่ย
นะครับ เสียเวลาขยับรถให้ผมแค่แป๊บเดียวเอง
เดี๋ยวฉันจะฟ้องคุณเฟิร์น
ขอโทษนะคะ ช่วยขยับรถได้ไหมคะ พอดีว่าฉันจะเอารถเข้าอะค่ะ
คุณน้องสวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
เธอเป็นใคร
ฉันเป็นผู้จัดการบริษัทข้างๆนี้อะค่ะ พอดีว่าเราใช้ที่จอดรถร่วมกัน ช่วยขยับรถให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อ บริษัทนั้นไงวัน ที่เราเสนอราคาไปแล้วเขาไม่สู้
บริษัทกระจอกนี่เอง
ค่ะ บริษัทฉันกระจอก แต่ช่วยขยับรถหน่อยได้ไหมคะ ฉันจะเอารถเข้า
อุ๊ย รถคันนั้นน่ะเหรอ วัน เธออย่าไปขยับให้นะ ฝุ่นจับหนาเตอะ แถมยังมีขี้นกอีกต่างหาก ถ้ามาจอดข้างเธอ รถเธอจะเสียราคานะวัน
อีลดราคาหลักแสนจะมาจอดข้างราคาหลักล้าน ไม่เจียมตัว
สรุปคุณจะเลื่อนรถให้ฉันไหมคะ
ไม่
ช่วยขยับรถเถอะนะครับ
หุบปาก
ทำไมคะ การมีน้ำใจต่อเพื่อนมนุษย์มันยากนักหรอคะ
ไม่ยากหรอก แต่มันต้องมีน้ำใจกับระดับเดียวกัน บริษัทกระจอกกระจอกอย่างเธออะไม่สมควรได้รับน้ำใจจากพวกฉันหรอกอ้อและอย่าคิดว่าฉันจะแคร์นะ ที่บริษัทเธอไม่สนใจสินค้าฉัน เพราะมันไม่คู่ควร ถอยไปฉันจะเข้าพบคุณเฟิร์น
สังคมสมัยนี้ไร้น้ำใจจริงๆเลย
พูดก็พูดนะ ถ้าบริษัทข้างๆอ่ะเขาซื้อสินค้าเราอ่ะ เราก็จะได้กำไรเยอะอยู่นะ
อย่างว่าแหละ บริษัทเขาไม่มีเงิน ถ้าจะซื้อก็คงต้องใช้เครดิต
หืมไม่เอาด้วยหรอก
มาแล้ว
ขอโทษนะคะที่ให้รอนาน
สวัสดีค่ะคุณเฟิร์น
สวัสดีค่ะ เออคุณวัน
คุณเฟิร์น อุ๊ย ลูกหมู ดูสิ คุณเฟิร์นใจตรงกับเราเลย คุณเฟิร์นพูดก่อนก็ได้ค่ะ
คุณวันพูดก่อนดีกว่าค่ะ คุณวันเป็นแขก
งั้นวันขอพูดตรงๆเลยนะคะ ใบรายการสินค้าที่คุณเฟิร์นเซ็นไป คงต้องเซ็นใหม่อะค่ะ
อ้าว ทำไมล่ะคะคุณวัน ออเดอร์ไม่มีเหรอคะ
มีค่ะ แต่มันมีน้อย ตอนนี้นะคะ ลูกค้าแย่งกันจนผลิตไม่ทันแล้วค่ะ
อ๋อ ก็ดีแล้วนี่คะคุณวัน
มันดีสำหรับวัน แต่มันไม่ดีสำหรับคุณเฟิร์นนะสิคะ อย่าถือว่าเป็นข่าวร้ายนะคะคุณเฟิร์น ถือว่ามันเป็นการตลาด demand supply ค่ะ
หมายความว่ายังไงเหรอคะคุณวัน
ลูกหมู
มันหมายความว่า สินค้าที่เราเสนอไปต้องมีการปรับราคาเพิ่มขึ้นอีกตัวละ200,000ค่ะคุณเฟิร์น
อ้าว ไม่เห็นคุณจิรายุแจ้งเลยนี่คะ
พอดีเราเพิ่งปรับราคากันเมื่อเช้าอะค่ะ คุณจิรายุน่าจะแจ้งไม่ทัน
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ
ก็ต้องตามนั้นแหละค่ะคุณเฟิร์น ราคานี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ
ว่าแต่ที่คุณเฟิร์นมีเรื่องบอกว่าจะคุยอะไรเหรอคะ
อ๋อ เรื่องของเฟิร์นไม่มีอะไรหรอกค่ะ แค่อยากจะบอกว่า
คะ
พอดีผู้ใหญ่ที่บริษัทเขาสั่งให้ระงับการสั่งสินค้าก่อนนะคะคุณวัน
อะไรนะคะคุณเฟิร์น
ไม่ได้นะคะ เออหรือว่าเป็นเพราะพวกเราขึ้นราคา คุณเฟิร์นบอกกับเราตรงๆก็ได้นะคะ
เออไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ผู้ใหญ่ท่านสั่งมาจริงๆค่ะ
คุณเฟิร์นคะ เราเป็นคู่ค้ากันมานาน คุณเฟิร์นช่วยคุยให้หน่อยได้ไหมคะ
เฟิร์นไม่มีอำนาจขนาดนั้นหรอกค่ะ เฟิร์นเป็นแค่ผู้จัดการ จะไปคัดค้านคำสั่งของผู้ใหญ่ได้ยังไง
คุณเฟิร์นคะ ช่วยวันหน่อยได้ไหมคะ ขอแค่เศษเสี้ยวน้ำใจของคุณเฟิร์น ไม่งั้นวันต้องดองสินค้าไว้ทั้งหมดเลยนะคะ
เฟิร์นเข้าใจนะคะคุณวัน แต่มันเป็นคำสั่งของผู้ใหญ่จริงๆค่ะ
แต่คุณเฟิร์นเซ็นใบเสนอราคาแล้วนะคะ อย่าให้ต้องฟ้องร้องกันเลยค่ะ
เธอจะฟ้องได้ยังไง ในเมื่อใบเสนอราคา ยังไม่ถูกส่งกลับคืน
วันใบเสนอราคา
จริงด้วย
อยากได้นักเหรอ เอาไป
ใบเสนอราคา เธอรู้ไหมว่ากระดาษใบเนี้ยราคาเท่าไหร่3 ล้านกว่าบาท
เธออยู่บริษัทนั้นไม่ใช่เหรอ เธอกล้าดียังไงมาฉีกใบเสนอราคาฉัน
หยุดนะ นี่แหละคุณออม คนที่มีสิทธิ์เซ็นใบเสนอราคา
อะไรนะคะคุณเฟิร์น เยคนนี้เขาเป็นผู้จัดการบริษัทกระจอกกระจอกข้างๆไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ คุณออมเขาเป็นผู้จัดการบริษัทข้างๆ แต่บริษัทในเครือเราทั้งหมด คุณออมเขาเป็นเจ้าของ
ฉันแยกตัวออกไปเปิดบริษัทใหม่ มันยังไม่โต ฉันเลยเป็นผู้จัดการเอง เธอมีปัญหาอะไรเหรอ
แล้วทำไมคุณออมถึง ขับรถเก่าๆแบบนั้นล่ะคะ
ทำไม ฉันจะขับรถอะไรมันก็สิทธิ์ของฉัน แต่เธอไม่มีสิทธิ์ที่จะดูถูกคนอื่น รถอะไรมันก็ถึงที่ทำงานได้เหมือนกันนั่นแหละ
คุณออมคะพวกเราขอโทษสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ขอร้องนะคะ ขอน้ำใจพวกเราเถอะนะคะ
นะคะ
น้ำใจอ่ะ ฉันมีให้สำหรับคนที่มีน้ำใจกับฉันเท่านั้น แต่เธอไม่คู่ควร
คุณออมพูดแบบนี้ พวกเราก็ต้องรับผิดชอบไปร้านเลยสิคะ
นั่นเป็นเรื่องของเธอ แต่ฉันจะบอกอะไรให้นะ ต้นไม้ตายไม่มีใบ มันยังหาประโยชน์ใช้ได้
เออ
แต่คนไม่มีน้ำใจ คบไปก็ไร้ประโยชน์ เชิญค่ะ
หื
จำไว้นะคะ อย่าเป็นคนใจแคบเกินไป ถ้าเรื่องบางเรื่องมันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรง ก็ควรหัดมีน้ำใจกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันบ้าง และหันมาช่วยเหลือ แบ่งปันกัน เพื่อให้สังคมน่าอยู่ขึ้นนะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน